สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรา Merick Polymers จะมานำเสนอเกร็ดความรู้เพื่อเป็นประโยชน์เล็กๆ น้อยๆ เรื่อง Flame Retardant ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ ไปกันเลย ทุกคนรู้ไหมคะว่า Flame Retardant คืออะไร หรือจะเรียกในภาษาบ้านเราว่าสารหน่วงไฟ ซึ่งจะเป็นสารเคมีที่มีคุณสมบัติและโครงสร้างที่มีหน้าที่ในการป้องกันการติดไฟ การลามไฟที่สามารถนำไปเติมลงในวัสดุต่างๆ ได้ เพื่อให้วัสดุนั้นไม่ติดไฟ และชะลอการแพร่กระจายของไฟนั่นเองค่ะ โดยทั่วไปนะคะ สารหน่วงไฟจะประกอบไปด้วยทั้งหมด สอง ประเภทด้วยกันก็คือ หนึ่ง สารหน่วงไฟชนิด Halogen Based Flame Retardant และ Halogen Free Flame Retardant นั่นเองค่ะ Halogen Based Flame Retardant นะคะ จะเป็นตระกูลสารหน่วงไฟที่มีฮาโลเจนเป็นองค์ประกอบหลักเลย โดยธาตุกลุ่มฮาโลเจนนะคะ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า ชนิดก็คือ หนึ่ง ฟลูออรีน สอง คลอรีน สาม โบรมีน สี่ ไอโอดีน และ ห้า แอสทาทีนค่ะ โดย Halogen Based Flame Retardant นะคะ จะเป็นสารหน่วงไฟที่มีการใช้มากที่สุด ทั้งในด้านพลาสติกและสิ่งทอ เนื่องจากจะมีประสิทธิภาพในการหน่วงไฟได้ดีค่ะ แต่เมื่อถูกเผาทำลายหรือว่านำไปรีไซเคิลนะคะ ก็จะก่อให้เกิดสารไดออกซิน ที่มีโครงสร้างและความเป็นพิษ ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งค่ะ สามารถแพร่กระจายได้ทั้งในอากาศ หรือว่าถ้าลงสู่ดินก็จะเกิดเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสารหน่วงไฟชนิด Halogen Free Flame Retardant ค่ะ ซึ่งชนิดนี้นะคะก็จะมี Halogen Free ค่ะ ปัจจุบันนะคะเป็นที่นิยมใช้กันมากที่สุดเลย เนื่องจากว่ามีความปลอดภัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และไม่ก่อให้เกิดก๊าซพิษเมื่อเกิดการเผาไหม้ค่ะ รู้ไหมคะว่า Flame Retardant นั้นสามารถนำมาใช้กับอุตสาหกรรมอะไรได้บ้าง อาทิเช่น อุปกรณ์ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งการเติมสารหน่วงไฟลงไปในอุปกรณ์ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ จะเป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัยจากอัคคีภัย โดยเฉพาะอุปกรณ์ไฟฟ้าที่จะมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุที่ก่อให้เกิดอันตรายได้ เช่น ท่อร้อยสายไฟ โทรทัศน์และอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เป็นต้นค่ะ มาดูในส่วนของวัสดุก่อสร้างนะคะ การเติมสารหน่วงไฟในวัสดุก่อสร้างและวัสดุภายในอาคารสาธารณะ บ้าน สำนักงาน โรงเรียน รวมถึงโรงงานอุตสาหกรรม ก็จะช่วยป้องกันและเพิ่มความปลอดภัยจากอัคคีภัยได้มากขึ้นค่ะ เช่น สีทาบ้านนั่นเอง ต่อมาเฟอร์นิเจอร์ โดยปกติเฟอร์นิเจอร์จะถูกผลิตจากผ้า ไม้ และวัสดุอื่น ๆ ที่สามารถติดไฟได้ ดังนั้นการเพิ่มสารหน่วงไฟลงไปในวัสดุและเส้นใยที่ไว้ใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ ก็จะทำให้เฟอร์นิเจอร์ติดไฟได้ยากขึ้นค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะก็จะเป็นชิ้นส่วนยานยนต์ ซึ่งการเติมสารหน่วงไฟลงไปในวัสดุที่นำมาใช้ในการผลิตยานยนต์ทั้งหลาย ก็จะช่วยในการรักษาชีวิตของผู้ใช้ได้เป็นอย่างดีค่ะ